วันนี้มีใครโดนทิ้งมาบ้างไหมครับ ถามเป็นพิธีไปงั้นเอง ถามทุกที่ก็มีคนโดนทิ้งทุกที่นะครับ ผมว่าเป็นโลกที่เราเราไม่ค่อยอยากจะเจอนักหรอกแต่ แต่เจอบ้างก็ดีครับ เวลาเสียใจมากๆเวลาเจ็บใจมากๆต่อไป จะได้รักเขามากๆเช่นกันนะครับผ่านผ่านมันไปเรื่อยๆอย่าไปซีเรียส เหรอ สำคัญไม่สำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าถูกทิ้งหรือไม่ถูกทิ้งนะแต่ เรา เราเก็บอะไรได้จาก ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับความรักได้บ้างครับบางคนอาจจะเหลือตะกอน แห่งความเจ็บ ความรักไม่เคยทำร้ายใครครับนอกจากเราทำร้ายตัวเราเองเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปโทษความรักเลย อย่าไปโทษความรักเลยนะครับ ร้องเพลงรักเจ็บปวดวันนี้แล้วก็ขอให้หายดีขอให้เจอคนที่ดีกว่าคนเก่ามากๆก็แล้วกันนะสุพรรณบุรี มันดีแค่ไหนกัน ที่เราได้ร่วมทาง จนถึงวันนี้ก็เนิ่นนาน มันเป็นเพราะฉันเอง ยังดีไม่มากพอ ทำที่เธอขอไม่ได้เลยเมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใคร ดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉัน ปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง ความจริงที่ฉันกลัว กลัวการไม่มีเธอ กลัวถึงวันนี้มันเนิ่นนาน เพียงคำว่ารักเธอ มันคงไม่เพียงพอ ให้รั้งเธอไว้ไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง ทำถูก แล้ว พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง